สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันพุธที่ 9 เมษายน 2018 นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลลงทำศึกนัดสำคัญนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย หรือว่ารอบ quarter final นะครับ ประจำฤดูกาล 2024-2025 เลกแรกนะครับ แข่งขันกันในเวลา 2 นาฬิกาสำหรับสถานการณ์ก่อนการแข่งขันในนัดล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลบุกไปเสมอกับทางด้านเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค1-1 โดยพักผู้เล่นอย่างบูกาโยซาก้า มาร์ตินโอเดกาดกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ แล้วก็โทมัสปาเต รวมถึงยูเรียนทิมเบอร์เนี่ยเอาไว้ที่ข้างสนามก่อนนะครับมาดริดเองก็แพ้ให้กับบาเลนเซียในซานติอาโกเบอร์นาบิวของตัวเองอาร์เซนอลก็ทำได้เหนือความคาดหมายนะครับเมื่อเปิดบ้านไล่ถล่มแชมป์เก่า 15 สมัยอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไปถึง 3-0 นะครับสำหรับตัวผู้เล่นที่อาร์เตต้าจัดลงสนามในวันนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายานะแบ็คขวาเป็นยูเรนทิมเบอร์ซ้ายก็เป็นไมลุสเกลี่ตามคาดนะครับรวมถึง ยาคุบคิวิออที่ได้ลงทำหน้าที่แทนกาเบรียลมาโกเยสส่วนวิลเลียมซาลิบาก็แน่นอนอยู่แล้วนะเป็นหัวใจในแผงหลังนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์ก็ประกอบไปด้วยโทมัสปาเต มาติโนเดกาด ดีแคนไรส์นะครับหน้าด้านซ้ายเนี่ยเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับขวาเป็นบุกโยซาก้าส่วนหน้าเป้าวันนี้อาร์เตต้าเลือกใช้มิเกลเมริโนนะครับส่วนทางฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับโชคดีได้ดิโบกูตัวผู้รักษาประตูตัวเก่งนะครับกลับมาทำหน้าที่ได้นะครับหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บไปในช่วงเบรกทีมชาติแล้วก็หายไปนานเลยนะครับแล้วในช่วงที่เขาหายไปเนี่ยมาดริดก็เสียประตูกันค่อนข้างเยอะนะครับเสียไปแล้ว8ประตูก่อนเกมนี้แบ็คขวาเป็นเฟเดริโก บาเบเด้นะครับในขณะที่ซ้ายเป็นอาราบ้าแผงมิดฟิลด์ประกอบไปด้วยจูดเบลลิงแฮมคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์จับคู่กับราอูอาเซนซิโอนะครับมิดฟิลด์ประกอบไปด้วยโรดิโก้ทางด้านขวาจูดเบลลิงแฮมทางด้านซ้ายนะครับคู่กลางเป็นคามาวิงกาจับคู่กับลูก้าโมดริชนะครับหน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้กับวินิซุสจูเนียร์เกมนี้เริ่มเกมมาเนี่ยอาร์เซนอลก็ครองบอลบุกเข้าใส่ตามมารยาทนะที่เป็นเจ้าบ้านมาดริดเองก็ดูเหมือนว่าจะมาตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับอย่างชัดเจนนะครับแถมยังเล่นแบบเรียกว่าไม่ได้กดดันอะไรอาร์เซนอลมากมายนะครับรอตัดบอลในแดนตัวเองนะครับแล้วก็ ทิ้งแนวรุก 3 ตัวบนเอาไว้นะครับรอโต้กลับแล้วก็มีโอกาสอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้โดยรวมก็ถือว่ามาดริดมาเล่นต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนกันนะครับซึ่งเอาจริงๆอาร์เซนอลควรจะได้ประตูมากกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับมีโอกาสยิงจากจังหวะ open play เนี่ยหลายครั้งที่ติโบกูตัวเนี่ยเรียกว่าองค์ลงสุดๆนะครับวันนี้เซฟเป็นพลวันตัวผู้เล่น outfield อย่างอาราบ้าอย่างจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ช่วยเซฟกันไปคนละจังหวะเหมือนกันนอกจากนั้นก็ยังมีจังหวะที่โทมัสปาเตเนี่ยโขกลูกเตะมุมไปชน วิลเลียมซาลิบาซึ่งไปขวางทางก่อนที่ลูกจะผ่านเส้นเข้าประตูไปนะก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้ก็เป็นฟอร์มที่เชื่อว่าทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยแทบจะนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับเช่นเดียวกันกับดีแคนไรซ์ที่เป็นคนยิง 2 ประตูจากลูกฟรีคิกสุดสวยระดับเรียกว่าส่งเข้าประกวดก็ยังไม่แน่ว่าประตูไหนจะชนะนะครับส่วนอีกลูกนึงเนี่ยอาร์เซนอลได้ประตูจากลูกยิงที่เรียกว่าก็สวยไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่ไมลุสเกลี่จ่ายมาให้กับมิเกลเมริโนนะครับยิงจังหวะเดียวจากเส้นกรอบเขตโทษเสียบโคนเสาไปอย่างสวยงามนะครับซึ่งติโบกูตัวก็พุ่งไปถูกทางแล้วแต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะเซฟเอาไว้ได้นะครับส่วนเรอัลมาดริดเองเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่มาดริดเล่นได้ไม่ดีจริงๆนะครับมารับก็รับไม่แน่นนะครับรุกก็รุกไม่เฉียบคมไม่ดุดันนะครับซึ่งเราดูไปเนี่ยบางทีเราก็ยังแอบระแวงเลยว่าเอ๊ะมาดริดทำไมปล่อยให้อาร์เซนอลเนี่ยดูต่อบอลกันเล่นง่ายเหลือเกินนะครับบางทีก็แอบสบายใจอยู่นิดนึงว่าแบบนี้อาร์เซนอลไม่น่าพลาดนะครับซึ่งก็ทำได้จริงๆแล้วก็เป็นวันที่อาร์เซนอลโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆวันหนึ่งด้วยนะครับเอาจริงๆเมื่อคืนเนี่ยมาดริดก็มีโอกาสอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีพอที่จะเป็นประตูส่วนใหญ่ก็มาจากจังหวะการพยายามที่จะเข้าไปยิงของคิเลียนเอ็มบัปเป้ส่วนตัวรุกคนอื่นๆอย่างวินิซิอุสจูเนียร์จูดเบลลิงแฮมรวมถึง โรดิโก้เนี่ยก็จะดูเงียบไปสักนิดนึงนะครับสำหรับเบลลิงแฮมเองก็มีจังหวะที่ทำได้ดีเมื่อจ่ายให้กับคิเลียนเอ็มบัปเป้หลุดเข้าไปยิงนะแต่ว่าจังหวะยิงก็ทำได้ไม่ดีพอทำให้ยังไม่ผ่านมือดาบิดรายาก็จบเกมเนี่ยก็เป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่ถล่มราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไป3-0 ต้องไป ว่ากันต่อที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวของมาดริดนะครับใน คืนวันพุธกลางสัปดาห์หน้ามาดูสถิติที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันหน่อยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ครองบอลไปถึง 54% นะครับในขณะที่โอกาสยิงประตูก็มี 8 ครั้งนะครับแต่ว่าเข้ากรอบ 4 ครั้งได้มา 3 ประตูในขณะที่เรอัลมาดริดเนี่ยก็ได้โอกาสยิงประตูไป 12 ครั้งนะครับเข้ากรอบ 8 ครั้งในขณะที่เรอัลมาดริดเนี่ยได้ยิง 9 ครั้งแล้วก็เข้ากรอบไป 3 ครั้งนะครับอาร์เซนอลได้เตะมุม 5 ครั้งนะครับในขณะที่เรอัลมาดริดได้เตะมุมไป 3 ครั้งแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูกันได้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าสกอร์เนี่ยจะดูค่อนข้างขาดลอยนะครับแล้วก็ทางอันเชลอตติเองก็ยอมรับว่าโอกาสเข้ารอบรองชนะเลิศหรือว่า 4 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ของมาดริดเนี่ยดูจะเลือนลางนะครับแต่ว่าพวกเขาก็จะยังไม่ยอมแพ้นะครับและชัยชนะเกมนี้ของอาร์เซนอลก็ทำให้พรีเมียร์ลีกเนี่ยจะได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league phase ในฤดูกาลหน้าเนี่ยจำนวน 5 ทีมเป็นอย่างน้อยนะครับนั่นก็คือทีมที่จบในอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 5 เพราะว่าคะแนนจากผลงานของสโมสรต่างๆที่ไปทำศึกฟุตบอลถ้วยในยุโรปไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่ายูโรปาลีกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่ถ้าเกิดทีมอย่างแอสตันวิลล่าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ามีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกก็จะทำให้ทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้รับสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 7 ทีมถ้าเกิดว่าวิลล่าเองไม่ได้ติดอยู่ใน 1 ใน 5 ที่ได้รับโควต้าจากทั้งแบบปกติแล้วก็แบบพิเศษส่วนอีกหนึ่งทีมที่จะได้โควต้าจากคะแนน EPS หรือว่า European Performance Spot เนี่ยก็จะต้องลุ้นระหว่างทีมจากสเปนแล้วก็อิตาลีนะครับโดยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นอิตาลีแล้วก็เยอรมันที่ได้ 2 โควต้าจาก EPS Sport นะครับซึ่งก็เป็นโบโลญญาแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ได้เข้าไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากโควต้านี้เอาล่ะนั้นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อาร์เซนอลครับนำมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวในโอกาสต่อไปเราก็จะว่ากันด้วยเรื่องราวของข่าวสารในตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งก็กำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ